ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตอน แรงกรรมที่หลวงปู่สวงช่วย ตอนที่สอง จากคลิปที่แล้ว เมื่อครูโกเดินทางไปวัดไพรพัฒนา เพื่อไปกราบขอพรจากหลวงปู่สวง ในตอนขากลับออกจากวัดไพรพัฒนา ตัวครูโกเองกลับเกิดอาการแปลกประหลาด อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย อาการต่างๆเหล่านั้น จะเกิดมาจากการที่ครูโกไปลอดใต้สรีระของหลวงปู่สวง โดยการเดินลอดสวนทางกลับ จากที่ทางวัดกำหนดเอาไว้หรือไม่ จากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น กับครูโกอีก เรามาฟังกันต่อเลยครับ
แล้วอ้วกออกมามันไม่มีอะไรพี่มันมีแต่ลมทีนี้ผมก็ ผมก็ยังไม่ได้คิดอะไร ตอนโทษนะพี่ตอนมาเนี่ย
อืมอืมอืม
กูยังดีๆอยู่เลยในความคิดเนี่ย แล้วอยู่ดีๆทำไมออกจากวัดมาเราเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็หนาวไม่หนาวนะน้องก็ผ่อนแอร์ให้ก็หาเสื้อเสื้อกันหนาวมาใส่อะทั้งที่ตอนไปมันไปดีๆอะพี่แล้วไปเนี่ยยี่สิบสามมีนานะมันมันไม่ใช่ฤดูหนาวหรือว่าฤดูฝนที่ไปเจอฝนแล้วออกแดด
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันก็เป็นอากาศธรรมดานิ่งๆไปเนี่ย พอมาปั๊บ
อืม
อันนี้ผมพูดเรื่องจริงเลยนะครับมาปั๊บมาถึงแถวคำเขื่อนแก้วหรืออะไรสักอย่างนี่แหละก็เลยว่าจอดรถหน่อยดิไปไปกินก๋วยเตี๋ยวสดร้อนๆให้มันส่างกินได้อยู่ประมาณสี่ห้าคำมันอิ่มอิ่มแล้วก็ขึ้นรถ ขึ้นรถมาปั๊บก็ยังไม่หายจนมาถึงบ้านที่ที่ที่ร้อยเอ็ดคือตอนนั้นผมจะพักอยู่บ้านพักครูซึ่งเป็นบ้านพักหลังของแฟนเพราะว่าตอนนั้นผมยังสอบสอบบรรจุเป็นข้าราชการไม่ได้ผมยังเป็นลูกจ้าง แต่ว่าแฟนผมเนี่ยเขาเป็นข้าราชการเต็มตัวแล้วแต่ว่าเราไปอยู่เป็นเพื่อนเขา ผมจับโทรศัพท์เลยผมเอะใจอะไรบางอย่างไม่รู้ผมจับโทรศัพท์หาโทรหาน้าชัยคนนั้นแหละ เล่าให้ฟังว่าไปมาแบบนี้แบบนี้นะผมทำแบบนี้แบบนี้นะแกด่าผมเลย ไปทำอะไรพี่เรียนแบบนั้นเขาเขาเวียนขวาตัวเองไปเวียนซ้ายมันมันผิดวัฒนธรรมหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็เลยเอะใจเลยนะพี่ผมเอะใจแล้วมันไม่รู้จะทำยังไงนะผมก็เลยขึ้นบนห้อง แล้วก็ไปรื้อดูว่ามีธูปมีเทียนอะไรไหมเพราะมันทุ่มกว่าจะสองทุ่มแล้วเพราะตอนนั้นมันกว่าจะกลับจากไหว้หลวงปู่ก็ออกจากวัดก็บ่ายสี่ใช่ไหมล่ะอ่าบ่ายสี่แล้วระยะทางเกือบสามร้อยโลเนี่ยมันมาถึงก็สองสามทุ่มแล้วมันมันมืดแล้วมันไม่รู้อะไร เผอิญว่า คือมันมีอยู่แล้วล่ะธูปเทียนก็เลยได้ธูปมาสามดอกแล้วก็เทียนคู่หนึ่งก็จุด จุดธูปที่ที่หิ้งพระที่บ้านพระครูตอนนั้นก็มีแต่รูปที่แบบว่าเรื่องรูปนี่เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังผมผมได้มายังไงมันมีรูปหลวงปู่รูปรูปหลวงปู่ที่ที่นั่งอยู่แล้วถือถือก้าก้าข้าวนะก้าต้นข้าวนะ
อ๋อกำ รุ่นกำกำ
อ่าอ่าอ่า
กำข้าวนะ
อ่าทีนี้ผมก็เลยบอกผมก็เลยท่องนะโมสามจบตอนนั้น อยู่ในรูปมันจะมีคาถาหลวงปู่ให้อยู่แล้ว ผมก็เลยสวดคาถาหลวงปู่เสร็จปั๊บผมก็เลยพูด หลวงปู่วันนี้ลูกไปกราบหลวงปู่เนี่ยถ้าอะไรก็ตามที่ลูกได้ล่วงเกินหลวงปู่ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ด้วยกายวาจาใจก็ดีเนี่ยขอให้หลวงปู่เนี่ย ให้อภัยลูกหลานลูกหลานขอขมาลาโทษหลวงปู่ ต่อไปเนี่ยลูกไปลูกถ้าลูกหลานมีโอกาสไปอีกลูกหลานจะทำให้มันถูกมันต้อง แล้วเสร็จปั๊บผมก็เอาธูปเนี่ยมาปักตรงกลางแจ้งนะปักตอนกลางคืนนะพี่ แล้วก็ไปอาบน้ำ หนาวๆนี่แหละแต่ไปอาบน้ำ
อืม
คืออยากอาบอาบยังไงก็ยังไงก็ต้องอาบเพราะเราเดินทางไกลใช่ไหมล่ะแฟนบอกทำไมไม่กินยาผมไม่กิน ผมคิดเลยว่าถ้าผมกินถ้าผมหายก็หายเพราะยา ผมผมอยากจะลองดูว่ามันจะเป็นจริงไหม ถ้าถ้าเรากินยาพาราหรือทิฟฟี่
อืม
ถ้าเราหายมันก็ต้องว่าเป็นไข้แล้วกินยามันเลยหายผมไม่กินยาเลยผมตัดสินใจไม่กินยาเลยจะเป็นยังไงก็ช่างเราได้ทำแล้วเรารู้สึกโล่งแล้วก็เลยนอนนอนนอนปั๊บคลุมผ้าไป หลับตื่นขึ้นมาประมาณตีหนึ่งพี่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
อืม
เอาผ้าห่มออกเลยหาย หายเลย อาการที่แบบหนาวมาตลอดทางแล้วก็ปวดหัวแล้วก็หูอื้อนี่เบาโล่งไปหมดทุกอย่างเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ย
เออเราออกทางหัวนะแล้วเราวนซ้ายมาเพื่อมามาต่อ
ครับ ครับ ใช่
มันเหมือนกันเป็นการลัดคิวเขา
ใช่
ฮะ
เป็นการลัดคิวแล้วก็มันผิดมันมันผิดวัฒนธรรมไงพี่เขาให้เวียนขวาเป็นธรรมเนียมปฏิบัติแล้วเราไปเวียนซ้ายเนี่ยมันด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการนั่นแหละ
เออใช่ อืม อืม อืม
เราคิดง่ายๆแค่ว่าเราไปครั้งแรกแล้วมันจะไปต่อคิวทำไมให้มันยาวให้มันแน่น
อืม
เราไปแบบซ้ายเนี่ยเร็วกว่าเพื่อนเราจะได้มาทำอย่างอื่นความคิดเนี่ย
อืม
เราถ้าเราเสร็จแล้วเราก็จะได้มาดูวัตถุมงคลอะไรอย่างนั้นเออเราก็ว่าไป
อืมอืมอืม
แต่ก็ไม่ได้บูชาวัตถุมงคลอะไรหรอกครับก็ทำบุญใส่ตู้ไปสามสี่ร้อยตามกำลังศรัทธาแล้วก็ได้แต่ฝ้ายผูกแขนมากับอังสะนิดนึงแค่นั้นพอ
อืมอืม
ทีนี้หลังจากนั้นมาพูดถึงรูป รูปที่ถือมัดข้าวเนี่ย
ครับ
ผมได้มาผมได้มาก่อนที่ผมจะไปกราบหลวงปู่ที่วัดนะครับได้มาก่อนที่จะไปวัดเนี่ยประมาณสักสองสามเดือน คือผมไปทำบุญที่ที่วัดที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสแล้วทีนี้หลวงพ่อเนี่ยท่านใช้ให้ผมเนี่ยไปทำความสะอาดกุฏิให้ แล้วรูปตัวเนี้ยมันใส่กรอบไว้เรียบร้อยแล้วแต่ไปอยู่แบบกองไว้ไม่ได้แขวนน่ะกองกับพื้นแล้วมีแต่ขี้ฝุ่นนะพี่คิดดูผมก็เลยหยิบขึ้นมาเอ้า นี่รูปหลวงปู่สวงที่อยู่ศรีสะเกษเนี่ย ผมก็ว่าอย่างเงี้ย
อืม
หลวงพ่อให้ผมบูชาต่อได้ไหมผมก็เลยทำบุญบูชาท่านไปสามร้อย แล้วผมก็เอาทิชชู่เอาผ้าอะไรมาเช็ดกระจกออกแล้วผมก็เอามาไว้บ้าน
อืม
ตลอดผมมาอยู่สกลนครเนี่ย ผมก็เอารูปหลวงปู่เนี่ยมาด้วยนะ บ้านพักครูผมเนี่ยมีเสาตะเคียนตกน้ำมันไม่มีใครอยู่ได้นานเลยนะ ผมเอารูปหลวงปู่มาไว้บนบนหัวนอนผมเลยนะ ผมก็เอามาไว้แล้วก็ผมก็ไม่รู้นะพี่คนอื่นก็ยังงงว่าทำไมอยู่ได้ครูคนอื่นอยู่ไม่ถึงปีสองปีหรือไม่บางคนก็อยู่แค่สี่ห้าเดือนก็ก็ออกเดี๋ยวก็เห็นนั่นนี่เดี๋ยวก็เห็นนี่แต่ผมมองตรงผมผมรู้ว่ามีนะแต่ว่าผมไม่ก็ไม่ได้ประมาทเราก็ไม่รู้สวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาให้แล้วเราก็บอกเขาว่าเอออยู่ใครอยู่มันน่ะ
อืม
เดี๋ยวทำบุญให้อุทิศส่วนกุศลให้เนี่ยแต่ว่ารูปหลวงปู่ก็อยู่
อืม
คือคือที่ห้องก็จะมีรูปหลวงปู่สวงรูปหลวงพ่อกวยอ่าชัยนาทอย่างเงี้ยที่เราที่เรา
อืม อืม
ไปทำบุญแล้วได้มาแล้วก็เอามาติดไว้เป็นสิริมงคล แล้วอันนี้คือเรื่องรูปปั๊บตอนตอนตอนที่ไปกราบแล้วเจอประสบการณ์ที่รอดลุงแล้วมีอาการเป็นไข้ปวดหัวเนี่ยก็ผ่านไป
อืม อืม
ก็ยังสอบไม่ได้นะพี่ก็ยังสอบไม่ได้
เหรอ อ๋อ
อ่าเราเราก็แบบเราก็ไม่ได้ท้อหรอกนึงมันจะไปเราจะไปแค่บนบานแล้วสอบได้เลยมันก็ไม่ใช่เราก็มันยังไม่ถึงเวลาก็สอบไปเรื่อยๆสอบไปเรื่อยๆครั้งสุดท้ายเนี่ยประมาณปี หกสิบเดือนพฤศจิกาเขารับสมัครสอบที่สกลนครผมก็เลยไปอีกไปกราบหลวงปู่นี่แหละแต่ก่อนหน้านั้นผมก็ไปนะหลังจากปีห้าแปดแล้วผมก็พาพ่อกับแม่ไปตลอดพาแฟนไปตลอด
อืม
ปีหกสองนี่ผมไปสองครั้ง ปีหกสองนี่ผมไปกับแฟนช่วงเดือนกุมภา แล้วก็ปีแล้วก็ไปปลายปีหกสองผมไปกับนักเรียนพา พานักเรียนไปแข่งศิลปหัตถกรรมผมก็พาคณะครูกับนักเรียนเนี่ยไปไปเที่ยวไปทำบุญที่วัดหลวงปู่คือคือเขาไม่เคยไปเราก็เป็นไกด์พาเขาไปไปกับรถทัวร์นี่แหละแต่ว่าปีก่อนที่ผมจะสอบเนี่ยผมก็ไปไปบนหลวงปู่ผมก็บอกหลวงปู่สอบหลายครั้งแล้วนะไม่ได้สักทีอ่าถ้าได้ครั้งเนี้ยลูกเนี่ยจะซื้อไก่ตัวใหญ่ๆให้เลยกับว่าวถ้ามีบุญวาสนาจะได้ก็ขอให้ได้งวดนี้นะหลวงปู่สุดท้ายได้นะพี่ ได้หนึ่งบารมีหลวงปู่บารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็ความความที่เราอ่านหนังสือความไม่ย่อท้อความอดทนพอเสร็จปั๊บปีหกสองแฟนผมเนี่ยสอบรองผู้อำนวยการก็ไปบนหลวงปู่ก็ได้สอบครั้งเดียวเลยได้เลย เขาเอาประมาณยี่สิบกว่าคนนะแฟนผมได้ที่เจ็ดก็ไปไปกันตลอดครับกับครอบครัวไปไปกันตลอดเพราะว่าเราเราว่ามันแค่สองร้อยห้าสิบโลเหมือนเราขับรถเที่ยวแล้วเราก็ไปกราบหลวงปู่ก็ทำบุญกับหลวงปู่ตลอด
อืมอืม
ผมมาเห็นในในใน YouTube ที่ที่ที่พี่ลงในเรื่องเล่าตำนานหลวงปู่นี่แหละผมก็เลยทักไปว่าอยากจะเล่าให้ฟังว่ามันมีจริงๆแล้วก็หนึ่งเราอยากจะเผยแพร่บารมีหลวงปู่ ผมเพิ่งเห็นไอ้ที่พี่ทำ YouTube นี่แหละ
อืมและ
ก็มาคิดกันอยู่ว่าเนี่ยเออแบบนี้ก็ผมผมผมตามดู หลายตอนแล้วนะครับผมฟังแล้วเออมันสนุกดีหนึ่งสนุกดีได้ความรู้ดี
อื ม
หลายคนที่ผมแนะนำไปก็ประสบความสำเร็จไปหลายคนนะครับ แต่เรื่อง แต่เรื่องที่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 ยังไม่ได้เล่าให้ฟังลืมเล่าให้ฟัง
อืม อืม
ก่อนที่ก่อนที่ผมจะไปบนหลวงปู่เดือนพฤศจิกายนแล้วมาสอบได้เดือนธันวาคมปีหกสิบเนี่ย
อืม
เดือนเดือนตุลาคมนี่ตอนที่ผมเป็นลูกจ้างโรงเรียนเดิมเนี่ย
อืม
ผมบวชผมบวชผมบวชถวายในหลวงรอเก้านะครับ
อ๋อ เยี่ยมเยี่ยม
ผมบวชผมบวชผมบวชสิบหกวันบวชที่บวชที่ยโสธร
อืม
เป็นเป็นบวชหมู่เลยบวชหลายๆคนบวชเขาเรียกบวชหน้าไฟในหลวง
อืม อืม
ผมบวช พี่เชื่อไหมวันแรกผมไปบิณฑบาตทีนี้พอบวชเสร็จบวชจาก บวชจากตัวจังหวัดแล้วเขาจะส่งไปอยู่ตามวัดตามตามที่ตามที่ใกล้บ้านเราเนาะ
อืมอืมอืม อืม
ผมก็ไปอยู่วัดป่าวัดป่ามันมีพระอยู่สี่ห้ารูปพระ
อืม
พระที่อยู่ตรงนั้นสองรูปกับพระบวชใหม่สามรูปเป็นห้านะ
อืม
แต่บิณฑบาตบินคนละเส้นทางกัน
อืมใช่ไหม
หมู่บ้านหมู่บ้านใหญ่ๆไม่มีใครเห็นพระบวชใหม่สักคนพี่เชื่อไหม
อืม
หมู่บ้านใหญ่ๆเนี่ย หมู่บ้านใหญ่ๆเนี่ย มันไม่ใช่บ้านน้อยๆนะเป็นร้อยสองร้อยหลังคาเรือนเนี่ยแต่ว่า พระนี่หลวงพ่อเนี่ยท่านให้ ท่านให้ท่านให้ผมกับพระบวชใหม่ไปบินอีกเส้นหนึ่ง ไปบิณฑบาตอีกเส้นหนึ่ง พอพอจะพ้นหมู่บ้านเนี่ย ผมเลยนึกภาพนะนึกภาพถึงหน้าหลวงปู่นะ
อืม
หลวงปู่ถ้าถ้าไม่มีคนใส่บาตรเนี่ยไม่ได้ฉันข้าวเลยนะครับวันนี้วันแรกด้วย
อืม
หลังสุดท้ายพี่ ใส่กล้วยฉาบมา
อืม
องค์ละห่อ
อืม
เขาเขาบอกว่าข้าวเหนียวยังไม่สุก
อืม
ข้าวเหนียวยังไม่สุกก็เลยใส่เป็นกล้วยฉาบมา
อืม
สรุปก็คือ จังหันเช้าวันนั้น
กล้วยฉาบ
ฉันกล้วยฉาบคนละห่อ
อืม
พอ พอวันที่สองวันที่สามอยู่ดีๆขาผมในข้างซ้ายนี่พี่เข่าบวมนะ
อืม อืม
เข่าบวมจนแบบว่าเดินไม่ได้เลยนะ
อืม
แต่แต่เราตั้งใจแล้วว่าสิบหกบะสิบสิบหกวันเนี่ยที่เราบวชถวายในหลวงรเก้าเนี่ย
อืม
เราจะเอาให้เคร่งที่สุด ตายคือคือพูดง่ายๆมาตายเป็นตายเลย ผมเดินลากขาที่เดินไม่ได้เนี่ยเดินไปบิณฑบาตเนี่ยไปกับประมาณสามสามสี่กิโลนะ
โอ้
เท้าผมเนี่ย หนังเท้าผมด้านล่างนี่พองเลยนะพี่ พองแล้วทีนี้ วันที่สองวันที่สามเนี่ยโอเคชาวบ้านรู้แล้วเขาก็ใส่บาตรแล้วก็เขาก็มาเขาก็มาทำบุญเช้ามาจังหันเยอะมากแล้วทีนี้ปั๊บผมก็เลยสวดมนต์แผ่เมตตาและลึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เราเคารพหลวงปู่สวงอะไรเนี่ยแหละผมก็เอ่ยชื่อไปหมดไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องกินยาเลยพี่วันที่สี่ของการบวชอยู่ดีๆตื่นเช้ามาเบาเลยหายเลย
อืม
หายแล้วก็เดินปอแบบไม่มีอะไรหนังตรงหนังตรงที่มันพองอยู่ดีๆมันก็แห้งมันก็ด้านเข้าไปเลยแต่ว่ามันจะเหมือนแบบว่าเป็นมันจะพองเป็นน้ำแล้วมันเหมือนมันแตกแล้วมัน มันจะแห้งอ่าค่อยๆลอกออกลอกออกลอกออกแต่ว่าถ้าที่จริงถ้าถ้ามันพองแบบนั้นจนจนเดินจนเดินไม่ได้แล้วเป็นเป็นน้ำเนี่ยถ้าถ้ามันแตกมันจะแสบนะพี่
อืมใช่ใช่ถ้าแสบทับ
อันนี้อยู่ดีๆเหมือนใช่เหมือนมันแห้งไปเลยเนี่ยแล้วเราค่อยๆลอกออกผมก็เลยแบบโอ้เชื่อเชื่อมากเลยเรื่องเรื่องพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตามคุ้มครองเนี่ยผมเชื่อมากเลยแล้ววันที่จะสึกจริงๆเนี่ยผมผมไม่ได้อยากสึกนะเราเราเรารู้สึกว่าเราเราแบบอิ่มยังอิ่มในธรรมอยู่อย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
หลวงพ่ออุปัชฌาย์ท่านก็บอกว่าวัดเนี่ยเราบวชตอนไหนก็ได้ แต่ตอนนี้เนี่ย เราก็ต้องออกไปดูแลพ่อกับแม่ก่อนเพราะน้องเนี่ยน้องก็อยู่กรุงเทพอยู่ชลบุรีอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดถ้าพ่อกับแม่เป็นอะไรไปเนี่ยมันไม่มีใครดู ก็สึกไปซะก่อนไปทำงาน ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้บวชเราก็ทำบุญทำทานเอาก็ได้ก็ก็เลยรู้สึกผมก็เลยเอาบุญบวชตรงนี้แหละแล้วก็ไป บนหลวงปู่ไปขอหลวงปู่ผมไปอยู่ ไปหลวงปู่สวงแล้วก็ผมก็ไป ไปหลายวัดอยู่วัดไหนที่ผมไปทำบุญไว้หมดผมก็ เอาบุญกุศลตรงนี้แหละไปไปขอไว้แล้วผมก็ตามตามแก้หมดทุกวัดเลยนะพี่
อืมอืมอืม
ตามแก้ตามแก้หมดทุกวัดได้สัญญาอะไรไว้ก็คือต้องทำให้ได้
ใช่ใช่ไม่ได้อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เมื่อทำผิดต่อหลวงปู่แล้วขอขมากรรม หลวงปู่ย่อมให้อภัย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ตัวเรา ต้องช่วยตัวของเราเองก่อน ก่อนที่จะรอให้หลวงปู่มาช่วย แล้วหลวงปู่จะเมตตา ให้สิ่งที่เราปรารถนาเป็นความจริง สำหรับท่านใดที่เจอเจอเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ และต้องการที่จะเผยแผ่ ก็สามารถติดต่อทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัยได้ครับ ทางช่อง ยินดีเป็นสะพานบุญช่วยเผยแผ่บารมีของหลวงปู่สวง อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ